ก่อนเริ่มต้นการใช้งานรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda นะครับ แนะนำให้ตรวจสอบจุดยึดฝาครอบต่างๆ อยู่ในสภาพแน่นสมบูรณ์ดีหรือไม่ก่อนเริ่มต้นใช้งานการขับขี่ครับ แนะนำให้ตรวจสอบระบบเบรกหน้า เบรกหลังว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ ตรวจสอบสภาพภายนอกของยางหน้าและยางหลังว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และแรงดันลมยางอยู่ในค่ามาตรฐานหรือไม่ อันดับแรก ปลดล็อกแฮนด์บังคับเลี้ยว โดยใช้ใต้ดอกกุญแจเปิดม่านนิรภัย หมุนกุญแจไปยังตำแหน่ง on ตรวจสอบสัญญาณไฟเตือนต่างๆ บนชุดมาตรวัดว่าติดครบ โดยเฉพาะไฟเตือนระบบไฟฟ้าต้องติดและดับภายใน สอง วินาที สัญลักษณ์ Push Start กระพริบบนหน้าชุดเรือนไมล์ จากนั้นให้บีบคันเบรกซ้ายหรือคันเบรกขวาค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Start หนึ่งครั้ง คำว่า Push Start จะดับลงและมีไฟคำว่า Ready ติดขึ้น จากนั้นก็สามารถบิดพร้อมใช้งานได้แล้วครับ ตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ เมื่อต้องการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปิดเบาะขึ้น ปลดตัวล็อกแกนยึดแบตเตอรี่ ยกแกนยึดแบตเตอรี่ แล้วผลักไปยังตำแหน่งตรงข้ามกับช่องที่ต้องการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ จับที่ด้ามแบตเตอรี่เพื่อยกแบตเตอรี่ขึ้นมา นำแบตเตอรี่ลูกใหม่มาเปลี่ยน โดยให้ขั้วหน้าสัมผัสของตัวแบตเตอรี่และตัวรถตรงกัน หรือให้ตัวอักษรคำว่า Honda หรือตัว E หันออกนอกด้านรถ ดันแกนยึดแบตเตอรี่ให้อยู่ตรงกลางแล้วกดลง ดึงตัวล็อกแบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งล็อก ปิดเบาะนั่ง แล้วดึงกุญแจออก การใช้งานระบบถอยหลัง ให้ประคองแฮนด์บังคับเลี้ยวให้ตรง หลังจากนั้นให้กดปุ่ม R ที่ประกับแฮนด์ด้านซ้าย โดยที่มีตัวอักษร R ปรากฏอยู่บนชุดมาตรวัด หลังจากนั้นให้กดสวิตช์สตาร์ทที่ประกับแฮนด์ด้านขวาพร้อมกัน ระบบถอยหลังจะเริ่มทำงาน โดยที่ความเร็วของระบบถอยหลังจะเป็นความเร็วที่ไม่สูง สามารถประคองได้โดยที่ไม่เป็นอันตราย ข้อควรระวัง